โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม FKLzz นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับโปรแกรม Gameloop กันนะครับตอนนี้ทาง Gameloop ก็ได้ทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการอัปเดตกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เราไปที่สามขีดบนนะครับแล้วไปที่คำว่าตรวจสอบการอัปเดตนะฮะ โอเคนะครับทุกคนก็จะมีหน้าต่างพบเวอร์ชันใหม่ล่าสุดขึ้นมานะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการอัปเดตกันเลยนะครับข้อหนึ่งนะครับเป็นการปรับปรุงความสามารถในการป้องกันการโกงในเกมนะครับข้อสองนะครับแก้ไขปัญหาฉากพร่ามัวเป็นบางครั้งในวิดีโอที่เราทำการบันทึกโดยใช้เครื่องบันทึกของ Gameloop นะครับข้อที่สามนะครับเป็นการปรับแต่งการปรับปุ่มควบคุมของเกม Call of Duty เวอร์ชันใหม่เพื่อประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีขึ้นนะฮะข้อที่สี่นะครับแก้ไขข้อผิดพลาดในการดาวน์โหลดของเกม Genshin บนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์บางเครื่องนะครับโอเคนะครับทุกคนก็จะมีทั้งหมดสี่ข้อนะครับที่ได้รับการปรับปรุงในเวอร์ชันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำการอัปเดตกันเลยนะครับให้เราทำการกดที่ปุ่มอัปเดตทันทีเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการรอสักครู่นะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการอัปเดตเสร็จแล้วนะครับพอมีหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาก็ให้เราทำการกดตกลงนะครับ ตอนนี้ตัว Gameloop ก็จะทำการรีสตาร์ทโปรแกรมใหม่อีกครั้งนะตอนนี้ก็กำลังติดตั้งอยู่นะครับทุกคนก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ตัว Gameloop ก็เปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำการเช็คดูนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับให้เราไปที่สามขีดบนนะครับให้เราทำการตรวจสอบการอัปเดตอีกครั้งนะว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากันเลยนะครับไปที่ศูนย์ตั้งค่านะฮะ ในส่วนของหัวข้อตั้งค่าพื้นฐานนะครับก็จะไม่มีอะไรเพิ่มมานะครับก็เหมือนเดิมนะ ในส่วนของการตั้งค่า Game Engine นะครับก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมเลยนะไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยในส่วนของการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมการตั้งค่าเกมนะครับโอเคนะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับทุกคน โอเคประมาณนี้เลยอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคนะครับทุกคนนะการอัปเดต Gameloop เวอร์ชันใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ